บะหมี่ของเราเราทำเองไม่เหมือนใครแน่นอนเราการันตีแป้งเนี่ยเกรดส่งออกหมูแดงเราอ่ะจะเลือกใช้เนื้อสะโพกเพราะว่ามันจะมีความเหนียวกับความนุ่มส่วนหมูกรอบเนี่ยหนังมันจะกรอบเนื้อมันจะยังคงนุ่มและมีความฉ่ำเป็ดย่างเราคัดคุณภาพนั้นหนังมันจะกรอบเนื้อก็จะนุ่มเมนูที่แนะนำบะหมี่เกี๊ยวเศรษฐีเป็นเมนูที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยสั่งตามพี่ไม่ดีให้บอก เดี๋ยวพี่เคลมให้ ชื่อนายพงกรสิริวัฒนโภคินก็เป็นเจ้าของร้านบะหมี่เกี๊ยวเศรษฐีสิบห้าปีได้แล้วครับ อันนี้คือจุดเด่นของเราอันดับแรกคือบะหมี่ของเราที่เราทำเองเราไม่เหมือนใครแน่นอนเราการันตีเราจะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแป้งเนี่ยเกรดส่งออกลูกค้าบางคนมาทานแล้วเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับบะหมี่ที่เขาไปกินที่ฮ่องกงเลยมีความเหนียวของเส้นมีความนุ่มของไข่แล้วมีความเด้งของส่วนผสมที่มันได้พอดีกันของร้านเราจะมีอยู่สาม texture เลยถ้าเราได้มาชิมเนี่ยจะรู้เลยว่าจะมีอยู่สามมิติอย่างที่พี่บอกหลักๆเลยบะหมี่แผ่นเกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างคือเราจะทำเองเราจะไม่ได้ทำเองก็แค่เช่นพวกลูกชิ้นที่เรามาทำเย็นตาโฟอะไรแบบนี้ครับนอกนั้นเราก็จะเป็นคนทำเองทั้งหมด หมูแดงเราอ่ะร้านเราจะเลือกใช้เนื้อสะโพกเพราะว่ามันจะมีความเหนียวกับความนุ่มผสมกันเพราะฉะนั้นเวลากินมันจะมี texture ที่มันเด้งด้วยส่วนหมูกรอบเนี่ยเราก็พยายามเลือกสัดส่วนเนื้อกับมันพอดีกันเราจะไม่ใช้วิธีทอดทั้งแผ่นฉะนั้นหนังมันจะกรอบเนื้อมันจะยังคงนุ่มและมีความฉ่ำอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับเป็ดย่างเราก็จะคัดเป็ดคุณภาพสูตรเป็นเป็ดย่างหนังกรอบนั้นหนังมันจะกรอบเนื้อก็จะนุ่มบางทานคู่กับบะหมี่ของเราลูกค้าชอบบอกว่าเนี่ยมันเหมือนกับที่เราไปกินที่ฮ่องกงเลยนะ ให้แตกเป็นเมนูจริงๆย่อยๆก็เยอะครับ สี่สิบห้าสิบ เมนูได้ครับผมคนแก่ทานได้ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานได้ส่วนใหญ่จะนิยมมาเป็นครอบครัวราคาเริ่มต้นเราอยู่ที่สี่สิบห้าบาทเมนูที่แนะนำตั้งชื่อตามร้านเลยบะหมี่เกี๊ยวเศรษฐีก็จะใช้เป็นบะหมี่มีเกี๊ยวแล้วก็เราจะโปะหน้าด้วยหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างรวมกันเป็นเมนูที่ขายดีอันดับหนึ่งเลย แล้วก็เกี๊ยวกุ้งเย็นตาโฟต้มยำบะหมี่หมูแดงเราก็มา mix เกี๊ยวกุ้งมาผสมกับต้มยำเย็นตาโฟแล้วก็ mix อะไรแบบนี้สนุกสนุกอย่างเงี้ยครับตัวหนึ่งก็จะเป็นของกินเล่นเกี๊ยวกรอบแผ่นเกี๊ยวเราทำเองมันจะมีความบางความนุ่มฉะนั้นเวลาเราเอาไปทอดเนี่ยจะมีความกรอบกัดคำแรกมันกรอบแต่ว่ามันจะละลายในปากไม่มีแข็งไม่ติดฟันต้องสั่งทุกโต๊ะประมาณนี้ครับ ตอนนี้นะครับทางร้านของเราก็ได้ร่วมโปรโมชั่นกับทาง LINE MAN หนึ่งเกี๊ยวกรอบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเมนูที่สองข้าวมหาเศรษฐีซื้อสองแถมหนึ่งส่วนเมนูที่สามของเราเมนู signature บะหมี่หมูแดงนะครับซื้อสามแถมหนึ่งจัดพิเศษเฉพาะ LINE MAN เลยครับสั่งตามพี่ไม่ดีให้บอก เดี๋ยวพี่เคลมให้